สวัสดีครับ พบกับอีพนครนะครับ วันนี้จะพาไปดู Ford Ranger Diesel สองจุดศูนย์ ไปดูกัน
มาดูกันหน้าหน้าดีกว่าครับ หน้าหน้าได้ไฟ Daytime Running Light C-Cam พร้อมไฟ Beam แอล อี ดี กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี เหมือนตัวเบนซิน ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รอบคันหล่อๆเลย คันนี้ให้ล้อขนาด สิบเจ็ด พร้อมยาง All Terrain ขนาด สิบเจ็ด มาให้นะครับ ก็หล่อๆแบบนี้เลยเป็นของ บี เอฟ Goodrich โช้คใช้เป็นตัว Fox เหมือนกัน แต่ตัวนี้ปรับระดับไม่ได้นะครับ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว ส่วนฝากระโปรงด้านหน้ามีสกู๊ปอยู่ สอง จุด เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor กระจกด้านข้างมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ที่กระจกนะครับ ด้านหลังใช้โช้คตัว Fox เหมือนกัน แต่ตัวนี้ปรับระดับไม่ได้นะครับ ส่วนเฟืองท้าย diff lock ไฟฟ้า ล้อด้านหลังขนาด สิบเจ็ด เท่ากันกับด้านหน้า ยาง บี เอฟ Goodrich สติ๊กเกอร์ด้านหลัง Raptor เป็นเอกลักษณ์เลยฮะ แล้วก็ในกระบะหลังมี Rolling Shutter ไฟฟ้ามาให้แล้ว หล่อๆเลย ส่วนไฟท้ายมีเรดาร์อยู่ในไฟท้ายนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อุปกรณ์อยู่ครบเลย เซ็นเซอร์ตัวในกันชนนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกตัวเลย หูลากขนาด สาม ตันครึ่งที่สามารถลากรถได้ติดกับตัวแชสซี ในโลโก้มีซ่อนกล้องอยู่ข้างในนะครับ ประมวลผล สามร้อยหกสิบ องศา โอเค ได้ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ Rolling Shutter มา ก็หล่อๆเลยแบบนี้ ภายนอกเนี่ยเหมือนกับตัวเบนซินเลยนะครับ ถ้ามาดูภายในนะฮะ ภายในเนี่ยก็เหมือนตัวเบนซินทั้งหมดนะครับ ตัววัสดุใช้วัสดุอย่างดี ส่วนวัสดุภายในใช้วัสดุเป็นอย่างดีนะครับ ช่องแอร์เป็นสี black piano ตัดกับสีตัวรถ วัสดุ soft touch นะครับ เบาะเป็นอกกระชับหนังบวกหนังกลับสลับกันเพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้น หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับ ทรงเบาะเนี่ยจะสังเกตได้ว่าโอบกระชับตัวมากๆเลยนะครับ ปั๊ม Raptor ที่เบาะด้วยหล่อๆเลย เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter ปรับโหมด โฟร์ Low โฟร์ High เครื่องเสียง Entertainment ด้านกลาง Android Auto Apple CarPlay ขนาด สิบสอง นิ้ว แอร์แยกโซนได้ ปรับที่จอ Wireless Charge มีมาให้ครบครันนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ ที เอฟ ที แสดงผลการขับขี่ขนาด สิบสอง นิ้ว มาดูด้านหลังดีกว่านะฮะ ด้านหลังเนี่ยมีช่องแอร์ให้ สอง ช่องพร้อม power outlet จุดต่อ ยู เอส บี Type C และ ยู เอส บี ปกตินะครับ มีให้ชาร์จมือถือได้เลยเบาะด้านหลังอกกระชับเป็นหนัง เดี๋ยวเรามาดูกันด้านกระบะหลังดีกว่านะครับ ไปเจาะรายละเอียดตัว rolling shutter นะครับ rolling shutter ก็มีมาให้แบบนี้เลยหล่อๆเลยนะครับ ก็สามารถปิดสั่งปิดไฟฟ้าได้ power outlet ปลั๊กเสียบสำหรับใช้งานชาร์จ ก็สามารถมีจุด สอง จุดเหมือนกันเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ก็มีไม้ครบเลย เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านหน้าครับผม มาดูที่ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร มาด้วย สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงบิดมหาศาลเลยนะฮะ พร้อมลุยทุกสภาพถนนนะครับ ลุย ลุยด้วยแล้วยังประหยัดด้วยเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในตัว Wildtrak และ Stormtrak เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ แบตที่ให้มาคือแบต เอ จี เอ็ม นะครับ แบบในรถยุโรปเลย ตัวนี้วิ่งทางลาดชันสบายมาก แบตให้มาเป็น เอ จี เอ็ม นะในรถยุโรปเลย ไดชาร์จสามารถพ่วงแบตสองลูกได้นะครับ ใส่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ พ่วงแบตทั้งสองลูก มาดูกันที่เบรกดีกว่าครับ เบรกเป็นปั๊มลมไฟฟ้าแล้ว ระบบทำงานของเบรก เอ บี เอส เต็มรูปแบบ ดิสเบรกสี่ล้อทำงานควบคู่กับขุมพลัง ควบคุมขุมพลังอย่างดีนะครับ ระบบหม้อน้ำเป็นระบบปิดนะครับ จุดเติมหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ระบบใหม่ๆเยอะนะครับ หม้อน้ำไม่มีแล้วนะครับ อยู่หน้าเครื่องย้ายเป็นพัดลมไฟฟ้าอยู่ที่หม้อน้ำแล้ว ปล่อยแรงขุมพลัง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ได้เต็มที่นะครับ มาด้วยค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าชอบ Raptor Diesel ตัวใหม่แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้า ห้า สอง นะครับ อีเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เรื่องการตกแต่งรถทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับรถเป็นยังไง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ